เหม็นอะ เหม็นมากเลยอะ
พี่คะ มาสูบบุหรี่ตรงนี้ไหมคะ
ตรงนี้มันอากาศถ่ายเทครับผม พี่เลยมาสูบครับ
อากาศถ่ายเทก็สูบไม่ได้นะคะ พี่ต้องดูป้ายด้วยนะคะว่าตรงไหนมันสูบได้หรือไม่ได้ มันผิดกฎหมาย ระวังโดนปรับนะคะ
กลับเถอะ วันหน้าค่อยมาใหม่
โอเค
เนี่ย สูบยาอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
พี่ครับ อะไรครับผม ทำไมพี่มาสูบบุหรี่ตรงนี้ครับ ช่วงนี้พี่เครียดๆ อะเนาะ ตรงนี้อากาศมันถ่ายเทดี ทำไม
โอ้พี่ อากาศมันถ่ายเท แต่พี่ต้องดูสถานที่ด้วยนะพี่
ไปไปไป
มันเสียสุขภาพคนอื่นด้วยครับ เหม็นมาก
สัญลักษณ์เขตปลอดบุหรี่ สัญลักษณ์เขตปลอดบุหรี่หมายถึงสัญลักษณ์ที่ประกอบด้วยรูปวงกลมที่มีเส้นขอบหนาสีแดง และมีมวนบุหรี่ซิกาเรตสีดำที่มีควันขนาดใหญ่เห็นได้ชัดเจนอยู่ภายในวงกลมนั้น โดยมีเส้นตรงสีแดงซึ่งมีความหมายของเส้นในขนาดเพียงพอให้เห็นได้ชัดพาดทับรูปมวนบุหรี่ดังกล่าวในแนวเฉียง สัญลักษณ์เขตสูบบุหรี่ หมายถึง สัญลักษณ์ที่ประกอบด้วยรูปวงกลมที่มีขนาดขอบสีฟ้า และมีรูปมวนบุหรี่ซิกาเรตสีดำที่มีควันซึ่งมีขนาดใหญ่เห็นได้ชัดเจนอยู่ภายในวงกลมนั้น หากจะสูบบุหรี่ในที่สาธารณะ ต้องดูเครื่องหมายให้ดี เพราะมีโทษปรับตามกฎหมายถึง 5,000 บาท